นะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาโชว์ให้ดู ติดอยู่สหกรณ์ฮะโอ้โหเพื่อนหน้าโง่สองตัวนะ
ไม่สหกรณ์โรงเรียนเล่นนี่เลย
เรากำลังติดอยู่ในสหกรณ์นะฮะนี่นะฮะเสบียงนะฮะที่ซื้อมาเมื่อกี้ ว้าวยอดไปเลยนะฮะนี่โอ้โห
มันมีชีวิตเลย
นั่นนะฮะฮายาเตะนะฮะถ้าใครไม่เห็นนะผมจะซูมให้ดูนะฮะ
ถ้าเกิดมาด้วยนะเนี่ย
ตอนแรกนะฮะก็กะจะวิ่งฝ่าสหกรณ์
มีวัยรุ่นไม่กี่คนนะครับเดินมาติดที่สหกรณ์โรงเรียนแบบโง่ๆนะครับ
ไม่ไม่โง่ไม่โง่ซื้อของแดก
ถือว่าเอาชีวิตรอดได้ขนาดที่ว่าติด ขายไม่น่าจะเป็นอะไร
โอ้มึงดูน้ำนี่ดิ
ถ้าเกิดโทรศัพท์หลุดมือ
โอ้เฮียอะไรไอ้สัตว์แม่ไม่หลุดหรอ
ปรากฏมือเลื่อนโทรศัพท์หลุดมือตู้เรียบร้อย
มันเลื่อนเฮียอะไรกูยังไม่ได้
ได้
น้ำมึงอะครับ
ที่ขายแล้วกูจะเปิดเออเปิดได้เปิดได้เปิดได้
รายการนี้ตั้งชื่อรายการว่าอะไรวะเปิดเอ่อถ่ายหาประแสงแล้วกันนะจบด้วยรูปอะไรดิไอ้เตะ